บ่อน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาสองหมู่บ้านในตำบลพรสำราญอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์มีสภาพแห้งขอดมานานกว่าสามเดือนแล้วค่ะชาวบ้านต้องลงทุนขุดเจาะบ่อบาดาลกันเองเฉลี่ยบ่อละกว่า หนึ่งหมื่น บาทขณะที่บางครอบครัวต้องจ้างชาวบ้านไปขนน้ำบาดาลภายในวัดเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคค่ะ ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งขณะนี้ทางเขื่อนได้นำน้ำสำรองออกมาใช้แล้วกว่า ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคาดว่าจะใช้การได้ถึงเดือนกรกฎาคมปริมาณน้ำที่ลดลงยังส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการร้านอาหารริมหาดบางแสนสองค่ะซึ่งต้องเคลื่อนย้ายแพทุกสัปดาห์ ส่วนที่จังหวัดตรังแม้ว่าจะมีการปล่อยน้ำจากคลองส่งน้ำฝายลำศักดิ์สิทธิ์ไปหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรแต่ว่าชาวบ้านในตำบลหนองช้างแล่นอำเภอห้วยยอดต้องช่วยกันนำวัสดุกีดขวางทางน้ำออกหลังจากมีชาวบ้านบริเวณต้นน้ำใช้วัสดุปิดกั้นทางน้ำจนทำให้น้ำไหลไปยังพื้นที่ปลายน้ำได้น้อยลงค่ะ ขณะที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสระดับน้ำในแม่น้ำสุไหงโกลกที่ลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้บางช่วงประชาชนเดินข้ามผ่านไปมาได้ระหว่างประเทศไทยและมาเลเซีย ทางการประปาส่วนภูมิภาคสุไหงโกลกได้ออกมาระบุนะคะว่าขณะนี้เหลือน้ำดิบใช้การได้อีกประมาณ สิบห้า วันเท่านั้นจึงขอให้ประชาชนเตรียมสำรองน้ำไว้ใช้ค่ะ